เอ่อคลิปนี้ก็พามาดู คูโบต้า อาร์ ที อาร์ ที ร้อยนะครับ อาการก็คือ ชาร์ปละลายครับ ก็ นี่ครับให้ดู ไหนล่ะ <laughs> ลายเลยครับ นี่ ก็คือไม่หมุนเลยนะครับ หมุนไม่ไป โอ้ยกล่อง อันนี้ไม่ได้ใช้ไม้กันสั่นนะครับ ไม้กันสั่นน่าจะพังแล้วครับ <laughs> เหมือนกับมอเตอร์มันไม่มีแรงนะครับ ไม้กันสั่น ก็ อันนี้อาการก็ ตอนที่ไปดูก็ หนักเลยครับ เพราะว่าน้ำมันเครื่องแห้ง ก็คือ หมุน หมุน เอ่อ หมุนสตาร์ทไม่ได้เลยครับ แน่นปึ๊กอยู่เลยครับ อยู่นี่มาถอดก็ต้องเอากุญแจเลื่อนหมุนครับ หมุนที่น็อตมูเล่ มูเล่ล้อช่วยแรงนะครับ อันนี้ก็เป็นพี่ของพี่ข้างๆบ้านนะครับ ให้ไปดูให้ ก็ตอนนี้ก็เอาข้อเหวี่ยงไปเจียด้วยครับ เพราะว่ามันลาย ข้อเหวี่ยงมันลาย ก็ อุปกรณ์ที่เปลี่ยนก็มี ชาร์ป แล้วก็เจียข้อเหวี่ยง แล้วก็ ลูกปืนตัวใหญ่นี้ครับ พอดีผมถอด ผิดพลาดนิดหนึ่ง <laughs> ความสะเพร่าของผมครับ ก็เปลี่ยนไปแปดร้อยบาทครับ ลูกปืนตัวนี้ ก็เป็น อาร์ ที ร้อย สิบแรงครับ คันนี้ ก็เป็นโครงบิ๊กจิ๋วครับ เดี๋ยวผมให้ดูฝาตัวนี้ครับ ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกัน นี่ครับ กาวนาของ อาร์ ที นั้น มันจะมีสองตัวครับ สปริง ไม่เหมือน อี ที ครับ อี ที มีแค่อันเดียว อันนี้ก็น่าจะไม่ต้องเปลี่ยนเป็นสปริงซิ่งหรอกครับ ถ้าอย่าง อี ที ของผมก็ต้องเปลี่ยนครับ แต่มันมีสองตัวแบบนี้แหละครับ แต่เดิมๆมันมีแค่ตัวเดียวครับ แต่อันนี้เขา อี ที น่าจะมีทุกรุ่นนะครับ ทุกคัน ที่มีสปริงสองชั้นแบบนี้ แล้วก็รู้สึกว่าเฟืองตัวนี้ของ อาร์ ที นั่นจะ จะใหญ่กว่าของ อี ที นะครับ เดี๋ยวเอาตลับเมตรไว้วัดไว้ เดี๋ยวไว้เปรียบเทียบดูตอนที่ได้ถอดเครื่องอื่นๆนะครับ ตัวนี้ประมาณเก้ามิลแล้วเก้าเซนครับ นี่ก็รอแค่อะไรครับ อะไรตรงตัวจังหวัดครับ อะไร เอาไปเจียในตัวจังหวัด แถวนี้ไม่มีรับทำครับ นี่ก็เป็นวาววาววาวครับ ก็เช็คดูก็ไม่รั่วครับ แน่นปึ๊กอยู่ ส่วนลูกสูบปลอกสูบก็โอเคครับ ยังพอใช้ได้ครับ ทำตามงบครับ อ๋อ นี่ก็แล้วก็มีกรองกรองโซล่าอีกหนึ่งอันที่เปลี่ยนครับ ก็เป็นบิ๊กจิ๋ว ไม่รู้ว่าบิ๊กจิ๋วตัวไหนนะครับ <laughs> บิ๊กจิ๋วเป็ดเป็ด ไม่รู้ว่า สองพันครับ ตัวนี้สองพัน บิ๊กจิ๋วเป็ดเป็ดสองพัน มิลเลนเนียนสองพัน เฮ้ย มิลเลนเนียนหรือเปล่า มิลเลนเนียนเหรอครับ สองพัน ตัวนี้เป็น อาร์ ที ที่ต่อจาก อี ที หรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจ ยางก็เป็นขอบ สิบหก เจ็ดจุดห้าศูนย์ ครับ คันนี้ก็เพิ่งเปลี่ยนลูกปืนไปครับ ลูกปืนสองตัวนี้ ซ้ายขวา มันหลวม แล้วก็ อันนี้ก็เปลี่ยนแฮนด์ไหมครับ อันนี้คือข้อเสียเขาเลยครับ บิ๊กจิ๋ว สนิมขึ้นเร็วมากครับ แถวนี้ นี่ดูของผมครับ ผมก็ตัดเปลี่ยนไปแล้วครับ เปลี่ยนตั้งแต่ปีที่แล้วตัวนี้ แต่แถวนี้เปราะมากครับ เป็นทุกคัน คันที่ออก คันนี้ออกหลังของผมนะครับ ก็ไป ไปก่อนแล้ว แถวนี้ โอ้ย ที่ทำงานเนาะ จะไม่มีที่วางเท้าเลยครับ โอเคครับ คลิปนี้ ผมก็จะไปทำงานต่อครับ รอไหลมาครับ ก็ค่อยไปเอาที่อำเภอ